สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ จินนี่นะคะ เป็นเซลล์ขายประจำ วี88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ วันนี้นะคะ มานำเสนอรถเก๋ง Vios เข้าใหม่นะคะ ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้จินนี่ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ โฉมตัว E ปี 2016 นะคะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ ไมล์แท้ๆเลยนะคะ อยู่ที่ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะจ๊ะคุณลูกค้า เป็นสีเดิม บอดี้เดิม เครื่องเดิมเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นรองท็อปนะจ๊ะคุณลูกค้า นี่เป็นโฉมตัว E นะคะ มาด้วยไฟหน้านะคะ โปรเจคเตอร์เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ดีไซน์สวยนะคะสำหรับคันนี้นะ เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เป็นสีขาวนะคะ สีขาวแบบนี้นะจ๊ะคุณลูกค้า รุ่นนี้นะคะ ไฟตัดหมอกเรายังไม่มีให้นะจ๊ะ แต่คุณลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ สามารถเอาไปเสริมเติมได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแม่บ้านนะคะ ก็ จะชอบแบบเดิมๆนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ได้คันนี้ไปเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงแน่ๆเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 400,000 นะคะ 19,000 บาทนะคะ คุณลูกค้า จะเริ่มดาวน์นะคะ เริ่มผ่อนกันอยู่ที่เดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนได้นานถึง 84 งวดเลยนะคะ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะ คุณลูกค้าจ๋า ไฟนะคะ ไฟท้ายจะสวยๆนะคะ แบบนี้เลย ดีไซน์เก๋มากเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะจ๊ะ สำหรับคุณลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ นั่นคือการผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ หรือประวัติการเป็นหนี้นะคะ แต่ว่าผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ คันนี้สามารถจัดได้เต็มเลยนะคะ กรณีท่านจัด ฟรีดาวน์นะคะ ท่านได้ เครดิตฟรีดาวน์นะคะ คันนี้จะเริ่มผ่อนอยู่ที่เดือนละ 8,000 นิดๆนะคะ แต่ถ้าท่านที่ เริ่มใช้เงินดาวน์นะคะ ที่ 19,000 บาทนะคะ จะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ก็แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกเลยนะจ๊ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย คุณลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารนะคะ หรือว่าเรื่องการ ยื่นกู้ยื่นสินเชื่อนะคะ สามารถโทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ ที่ 0805624916 นะคะ บอกได้เลยนะคะ ว่าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ทั้งคัน ใหม่กริบเลยนะคะ ไม่มีขาดไม่มีขีดเลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะ ง่ายนะคะทำความสะอาดภายในง่ายด้วยนะคะสำหรับท่านที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้นะ อย่าลืมนะคะ โทรมาปรึกษากันได้เลยนะคะ หรือท่านใดนะคะ สะดวกเข้ามาดูรถเข้ามาพูดคุยกันนะคะ ร้านเราเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ 8:30 ถึง 17:30 น.นะคะ มาไม่ถูกโทรสอบถามเส้นทางได้นะคะ 624916 นะคะจินนี่ยินดีช่วยทุกคันทุกอาชีพนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ จบรับรถได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะคุณลูกค้า อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ออกรถกับจินนี่เดือนนี้นะคะ จินนี่แถมกล้องติดรถยนต์ให้อีก1ตัวนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จินนี่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ